มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นการบ้านของหมู่6นะครับ มาติวกันเลยนะ ไม่เยอะไม่เยอะ แต่ว่ารอบนี้กระชั้นชิดไปหน่อย <laughs> นะอาจารย์บอกสั่ง แป๊บเดียวนะฮะหรือว่า ส่งให้พี่จะกระชั้นชิดหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ถ้าให้มาก็ขอเนิ่นๆแล้วกัน นะครับบางทีอาจจะไม่ทันเนาะแต่ว่าก็มาดูความรู้กันแล้วกันเนาะ ขอไปเร็วแล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ฟ้าใสเป็นโจทย์เพิ่มเติมนะครับ ข้อ 1 ฟ้าใสแต่งตัวไปทำงานนะครับ ถ้าฟ้าใสมีกระโปรงให้เลือกใส่20ตัว เยอะจังเลยครับ หรือปกติ นะฟ้าใส่กระโปรง20ตัวคือปกติเนาะ มีเสื้อ20ตัวนะครับรองเท้า5คู่กระเป๋าถือ3ใบ นะฟ้าใสใส่แค่นี้ทั้งตัว นะจงหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่ฟ้าใสจะแต่งตัวไปทำงานนะครับแบบนี้มันก็ไม่ยากเลยครับโจทย์เรื่องนี้นะ ใช้ขีดเอาเลยใช้กฎการคูณนะครับ มีอะไรบ้างนะมีกี่อัน กระโปรงเสื้อ รองเท้า กระเป๋า นะฮะขีดนะมี4ขั้นตอนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกัน นะฮะ แล้วก็เติมเลขนะดูว่าแต่ละขั้นตอนมันเลือกได้กี่อย่างนะครับ ก็ซัดเลย20นะครับกระโปรง20เสื้อ20นะปกตินะฮะรองเท้า5คู่ กระเป๋า3ใบนะครับแล้วก็คูณกันแค่นี้ครับ นะ ก็เครื่องคิดเลขกดเอาเลยนะ ได้ 6,000 นะครับ วิธี ถ้าเจออย่างเงี้ยคือง่าย นะ ต่อไปนะครับข้อ2นะครับหัวหน้าทีมบาสเกตบอลต้องการจัดผู้เล่น9คนลงเล่นในตำแหน่งต่างๆกัน5ตำแหน่งมีกี่วิธีที่จะจัดนะครับถ้าผู้เล่นทุกคนสามารถเล่นตำแหน่งใดก็ได้นะครับ จริงๆเราบาสมันมีตำแหน่งที่ต่างกันนะ แต่ว่าถ้าแบบนี้เดี๋ยวกันนะเบื้องต้นคือมันเป็นการ สุ่มแบบว่ามีเลขที่มีจำนวนจำกัดอยู่9คนนะครับแล้วก็เลือกมา5โดยมันจะไม่ซ้ำนะครับเป็นการสุ่มแบบไม่ใส่คืนนะครับมีเลขจำกัดอยู่จำนวนหนึ่งเลือกมา อีกจำนวนหนึ่งไม่ได้เลือกทั้งหมดนะครับเลือกมาจำนวนหนึ่ง นะครับ อันนี้มันจะเป็นลักษณะของ n เลือก r นะครับ นะเป็นการสุ่มแบบไม่ใส่คืนนะครับ คล้ายๆการเลือกตั้งนะครับเลือกแล้วไม่กลับไปเลือกอีกแล้วอะไรเงี้ย นะฮะ แล้วก็มี2อย่างคือ สนใจลำดับหรือไม่สนใจลำดับ นะมี N NPR กับ NCR นะครับเป็นการจัดลำดับกับการจัดกลุ่ม2อย่างเนี่ยต้องไปดูมา ว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เป็น9เลือก5นะครับแล้วก็ สำคัญคือบอกว่าผู้เล่นทุกคนสามารถเล่นตำแหน่งใดก็ได้เนี่ยแปลว่ามันไม่สนลำดับนะครับฉะนั้นเราจะเลือก NCR นะครับแต่ถ้าตำแหน่งถ้ามีผลนะถ้าเกิดว่าคนมีตำแหน่งมีผลเนี่ยเขาใช้ NPR เนาะก็ไปดูเพิ่มนะ แล้วก็ NCR เนี่ยเขาใช้นิยมเขียนเป็น แบบนี้ครับวงเล็บ N แล้วก็ R แนวตั้งแบบนี้ไม่มีเศษส่วนนะครับ โอเคฉะนั้นข้อนี้หลักคิดก็คือใช้ N วงเล็บนะครับของ NCR แล้วก็ เลขข้างบนจะเป็นเลขที่มีทั้งหมดคือ9เลขข้างล่างจะเป็นเลขที่เลือกนะครับเลือกมา5นะครับแล้วก็กด9 4 5ซึ่งเครื่องคิดเลขของเราเนี่ยจะมีปุ่ม นะครับ9กด9ก่อนแล้วก็ NCR มันจะเป็นปุ่มตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยอยู่ตรงเครื่อง อยู่บนปุ่มหารนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันเบาไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วมันเสียงไมค์มันแตกก็เลยเบาเสียงนิดนึงNCR กันนะปุ่มเครื่องนี้ก็มีนะ พี่มี 2เครื่องตอนแรกมีหลายเครื่องแต่ว่าหายนะลองหาดูอะมันเหลืองๆอะเหลืองๆอยู่บนปุ่มอะ กดแล้วก็อันเหลืองๆกดชิปก่อน อันเหลืองๆกดชิป นะกดชิป หนึ่งที นะกดชิปหนึ่งทีนะฮะ ถ้ากด2ที เกิดอะไรขึ้นครับ ชิปมันจะหายครับผมมันจะชิปหายครับ ขอโทษ กดชิปทีเดียวนะแล้วก็กด NCR คือใครเรียนกับพี่แม่งจะเจอมุกแบบนี้ครับ ก็ทำใจนิดหนึ่งนะ 9C ใช่ไหมให้มันให้ C ขึ้นไปแล้วกด5นะครับ แล้วก็ได้นะครับกดได้เลยได้เท่ากับได้126ได้เลย วิธี นะ อันเนี้ย NCR เนี่ยนะ อาจจะออกสอบแล้วออกยากด้วย นะ ขู่ให้มาติว <laughs> นะ อ่านเองก็ได้อ่านเองก็ได้นะ แต่ติวช่วยได้เยอะ <laughs> คือขายของทุกคลิปอะบอกเลย ทำใจนะ ชวนเพื่อนมาด้วยเยอะ ข้อ3นะกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วขนาดเท่ากันนะครับ10ลูก นะในกล่องมีลูกแก้วนะ กล่องทึบนะกล่องทึบหรือว่าสุ่มอะไรเงี้ย มี10ลูกนะฮะสีแดงแดงสีขาว3ดำ อ๋อไม่ได้สุ่มนี่หว่า แดง4ขาว3ดำ3นะครับนำลูกแก้วเหล่านี้มาจัดเรียงลำดับเป็นแถวจะจัดเรียงได้กี่วิธี การจัดเรียงนะครับการจัดเรียงนี่เรียงทั้งหมดเลยเนาะไม่ใช่เอาแค่บางส่วน แบบมีสีซ้ำกันด้วยอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าไม่ซ้ำกันเลยมันจะเป็น n factorial ได้เลยแต่ว่าอันนี้มันจะมีซ้ำกันใช่ไหมมันจะเป็น10 n fact ก็คือ10 fact หารนะครับแล้วก็ดูว่าอะไรซ้ำกันบ้างเนาะ แดง4ก็4 fact ขาว3ก็3 fact ดำ3ก็3 fact แบบนี้นะครับ ก็จะได้จำนวนที่จะจัดเรียงแล้วการกดก็ตั้งเศษส่วนนะครับ10มันก็มีปุ่ม shift fact นะครับ มีปุ่ม fact ที่ต้องสีเหลืองที่ต้องกด shift อะครับ แถวๆนี้แล้วแต่นะถ้าเครื่องนี้มันอยู่บนนี้นะฮะ shift ก่อนนะครับเราไม่เล่นมุก shift หายแล้วนะ พอแล้วครั้งเดียวก็เกินพอนะ10แล้วก็4 shift fact นะครับทีนี้ไอ้3 fact เนี่ยถ้าบางคนกดต่อกันไปเลยแบบนี้มันจะ error ได้นะครับ ลองให้ดูนะ3 fact ถ้ากดเท่ากับ error นะไม่ใช่ผิดอะไรเลยคือเครื่องมันไม่รู้ นะเหมือนกดคูณด้วย เครื่องนี้ไม่เก่งเลยนะ แต่ก็ดีคิดในใจนะ 4,200 ได้ 4,200 วิธี โอเคนะวันนี้ <laughs> ตอนนี้ ว่าจะไม่ออกทะเลนะ ข้อ4นะครับผม ในการประชุมเพื่อพิจารณาเค้าโครง ปริญญานิพนธ์นะครับซึ่งมีกรรมการ8คน ถ้าในการประชุมนี้ต้องมีคณะกรรมการไม่น้อยกว่าครึ่งนะครับของจำนวนกรรมการทั้งหมดจึงจะถือว่าครบองค์ประชุมอยากทราบว่าจะมีการประชุมที่ครบองค์ประชุมได้กี่วิธี ก็คือเหมือนว่าดูคนเข้าประชุมมาเนาะ8คนเนี่ยไม่ต้องไม่เกินไม่น้อยกว่าครึ่ง นะครับไม่น้อยกว่าครึ่งคือมันมี8นะครึ่งหนึ่งก็คือ4ต้องไม่น้อยกว่า4จะต้อง4คนขึ้นไป นะครับ4คนขึ้นไปเข้าประชุมถึงจะครบนะฮะนั้น จะครบองค์ประชุมได้กี่วิธี นะอันนี้หลักคิดนะครับหลักคิดจะเป็น NCR ครับเพราะว่าเป็นมีของอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็เลือกมาจำนวนหนึ่งนะ ก็ มี8นะครับเลือกมาเข้าประชุมเนาะเหมือนเลือกคนมาเข้าประชุมนั่นแหละ ซึ่งใช้ NCR เนาะทีนี้มันจะบอกว่าไม่น้อยกว่าครึ่งนี่ก็คือว่า ไม่น้อยกว่า4นะครับก็คือต้อง4ก็ได้4ขึ้นไปอ่ะนะครับนั้น4ก็เอานะครับ5ก็เอา6ก็เอา7ก็เอา8ก็เอา9ไม่ได้เพราะว่ามันเกินถูกไหมฉะนั้นต้องแยกคิดนะครับ ในกรณีนี้คือมันจะเป็นกฎการบวกนะครับ คือแยกคิด ด้วย NCR นะครับแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่การทดลองด้วยนะครับอย่างการทดลองบางอันก็ใช้ขีด นะครับการทดลองบางอันถ้าไม่ใส่คืนไม่สนลำดับก็เป็น NCR อะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษามานะ เอา4คนก่อนนะ มีทั้งหมดเลขข้างบนจะเป็นเลขที่มีนะครับคือ8นะครับเลือกมาประชุม4คน ครับนี่คือได้แล้วนะ อันต่อไป5คนก็เอานะครับ ต้องแยกคิดเป็นคนละ เหตุการณ์นะครับ มี8เลือก5ก็เอานะครับ5คนก็เอาถือว่าได้ครบนะครับ8เลือก6ก็ครบองค์ประชุมนะครับ8เลือก7ก็ครบองค์ประชุม8เลือก8ก็ครบองค์ประชุม นะฮะ แล้วบวกกันครับเพราะว่ามันเป็นคนละ เหตุการณ์นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันคนละกรณี ต้องบวกกันก็คือกด 8 c 4บวก8 c 5บวก8 c 6ได้เลยนะครับกดด้วยกันเลยก็ได้นะครับทุกคน8 c 4บวก8 shift c 5บวก8 shift c 6บวก8 shift c 7บวก8 shift c 8นะครับเท่ากับ163วิธี นั่นเองนะฮะ เนาะถ้าถามว่าง่ายไหมหรอ ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ก็ต้องบอกน้องตรงๆว่ามัน ไม่ง่ายเพราะว่าคือเฉลยแล้วมันง่ายนะแต่ว่า ปัญหาคือเวลาไปเจอหน้างานแล้วมันจะเจออะไรใหม่ๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะ พอเฉลยแล้วก็ง่ายหมดอ่ะเนาะ เดี๋ยวฉันต้องไปดูเพิ่มนะครับไปดูเพิ่มมาหรือถ้าสนใจก็มาติวกันนะครับโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ